ช่างดีชอบแก้ไข ช่างจันไรชอบแก้ตัว ช่างมั่วชอบทำลาย ช่างมักง่าย ชอบทิ้ง ช่างจริง ชอบทำ ช่างระยำ ชอบติ สวัสดีกันด้วยกันด้วยนะครับสำหรับช่อง นายช่างซ่อมได้นะครับ ใครชอบนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ทางผมนะครับ ทางผมจะมาอธิบาย เรื่องฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับ ฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับมันเป็นอุปกรณ์กรองความชื้น ในระบบทำความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเล็กระบบหรือระบบใหญ่นะครับมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ หลายรุ่นหลายขนาดใช้กับน้ำยาหลายตัวนะครับ ไว้กรองความชื้นนะครับแต่ถ้าเป็นตระกูล strainer ไม่ใช่นะครับ strainer มันเป็นแค่ฟิลเตอร์เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับ กรองความชื้นกรองสิ่งกับสิ่งสกปรกนะครับ กรองความชื้นกรองสิ่งสกปรกเดี๋ยววันนี้ผมลอง มาจำแนกให้ดูนะครับสองตัวนะครับตัวตัวนี้ กับตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดของที่ใช้แล้วให้ดูนะครับ ของใหม่นะของใหม่ของใหม่ สองตัวนี้มันมีราคาต่างกันนะครับแต่การการใช้งานต่างกันนะครับ ตัวนี้เชื่อมง่ายนะครับ ใช้ความร้อนไม่สูงครับแล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดคน ที่ว่ายังเพิ่งหัดเชื่อม มันจะทะลุนะครับตัวนี้นะครับทะลุทะลุง่ายกว่านะครับตัวนี้หนาครับเป็นรุ่นหนารุ่นหนารุ่นดี N K N P ตัวนี้นะครับเป็นของเราพูดถึงของตู้ตู้เย็นก่อนนะครับนะครับ ตัวนี้หนา เชื่อมได้เชื่อมง่ายแต่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองผ่าให้ดูนะครับการผ่าก็มีอุปกรณ์ก็มีพวกคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ คัตเตอร์ มันต้องใช้รุ่นตัวใหญ่นะครับถึงจะผ่าไดเออร์ได้นะครับถ้าตัวเล็กมันจะ เวลาเราเปิดนะครับเวลาเราเปิดสมมติว่าเปิดร่องเปิดร่องรับเพื่อจะรับการตัดนะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ นะครับ มันต้องใช้คัตเตอร์ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยี่ห้อเอเชียเฟิร์สครับตัวประมาณห้าร้อยครับ ตัวนี้ทัตโก้ก็ประมาณห้าร้อยครับ นะครับ เดี๋ยวนะฮะผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ มันจะมีสารนะครับมันจะมีซิลิก้า ดักความชื้นอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มี เอ่อมันมีเม็ดซิลิก้า ดักความชื้นนะครับแล้วก็มีกรองอยู่ด้านในนะครับมันกรองมันจะจะมีอยู่สองด้านนะครับ โอเคนะครับผ่าออกมาแล้วนะตอนนี้ฝั่ง ฝั่งด้านไฮนะครับ ผ่านคอยร้อนนะครับ ผ่านคอยร้อน แล้วก็เข้ามาที่ไดเออร์นะครับไดเออร์จะอยู่ตำแหน่งตำแหน่ง หลังจากคอยร้อนคอยระบายความร้อนนะครับดูนะฮะ นี่ฝั่งเข้านะครับฝั่งเข้า ฝั่งเข้านะฮะมันจะมีตัวกรองอยู่นะครับตัดออกไปก่อนนะครับ คอยร้อนคอยร้อนวนวนวนแล้วก็มานี่นะครับนะครับ อธิบายกันง่ายๆนะครับ ถึงว่า ฟิลเตอร์ไดเออร์เราต้องทำความรู้จักมันนะครับถ้าเราอยากจะเป็นช่างที่ทำงานโอเคนะครับ มันมีผล มากมายครับมากมายใส่ผิดขนาดก็ไม่ได้นะครับ ชื้นตันได้ครับเพราะว่ากรองมันไม่เท่ากันนะครับตัวนี้กรอง กรองหยาบนะครับแล้วก็มีเม็ดซิลิก้านะครับ มีเม็ดซิลิก้านะครับดูนะครับดูนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะไป ไปหา cap tube นะครับ cap tube ลดแรงดันนะครับ ตัวนี้ของถูกถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าตัวนี้ นะครับ เปิดดูนะครับ ถึงว่าคนทั่วไปก็ดูแล้วก็มีประโยชน์ครับได้รู้ได้ทำความเข้าใจนะครับ นะครับ แล้วก็มีกรองละเอียด ตอนที่ก่อนถึง cap tube นะครับ เห็นไหมมีกรองกรองละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นกรองละเอียดผ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นของดีขึ้นมานะครับเป็นตัวหนานะครับ เป็นตัวหนาฟิลเตอร์ไดเออร์เนี่ยสำคัญครับสำคัญมันจะบ่งบอกว่านะครับ ว่าชื้นหรือเปล่า คอมไหม้หรือเปล่านะครับตัวนี้บอกหมดนะครับ มันเป็นตัวบอกครับ น้ำมันขึ้น ระบบตันนะครับมันจะบอกที่ฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับ ตัวนี้เห็นไหมอุปกรณ์มันจะ ทำดีกว่าภายในนะครับของแพงกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว กรองหยาบก่อนนะครับแล้วก็ผ่าน เม็ดซิลิก้านะครับ ผ่านเม็ดซิลิก้าแล้วก็ เป็นกรองละเอียดเหมือนเดิมนะครับบอก tube นะครับ หน้าที่มันก็คือ กรองสิ่งสิ่งสกปรกนะครับแล้วก็ กรองความชื้นนะครับ ในระบบ สารทำความเย็นนะครับ ตัดนะครับ ตัด โอเคครับ นี่ครับอุปกรณ์มันจะดีกว่านะของแพงกว่านะครับเราผ่าให้ดูเลยนะครับ ครับแล้วก็สารซิลิก้าก็คนละเกรดกันนะครับ สารซิลิก้าคนละเกรดกันครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพาจะพา ที่ ไดเออร์ที่ใช้มาแล้วนะครับนี่ก็คือใช้มาแล้วนะครับ ด้านไฮมานี่นะครับ ออกทิวนะครับ ทิวตัวนี้เป็นท่อไว้วัดแรงดันด้านไฮนะครับเวลา เวลาทางบริษัทเขาผลิตมานะครับแล้วก็ใช้งาน ใช้งานตัดทำท่อบริการ ดูดแว็กอะไร ครับประมาณนี้ครับตัวนี้ครับ นะครับ ผ่ากับส่วนที่ใช้งานแล้วนะครับ มาเปรียบเทียบระหว่าง เมซิก้าและกรองของ ตัวที่ที่ใช้งานแล้วก็ยังไม่ได้ใช้นะมันห่างกันไหมนะครับ แล้วก็มันจะตัวบอกนะครับว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับ คอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ครับ ยังสภาพโอเคอยู่นะครับ สีมันจะหม่นๆหน่อยครับใช้งานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเมซิก้าแต่ตัวนี้ของบริษัทบริษัทส่วนมากเรา ถ้าเราช่างถอดออกมางานซ่อมมันจะมาจากบริษัทส่วนมากนะครับ ของบริษัทของดีของดีแล้วของบริษัทนะครับ ไม่ดีไม่กล้าผลิตครับมันต้องประกันครับ ของทั่วไปนะครับนั่นไม่ได้ครับ กรองหยาบนะครับ กรองละเอียดเห็นไหมสังเกตไหมสังเกตไหมครับเห็นไหม นี่สังเกตคือมันมีน้ำมันนะครับ ใช้งานแล้ว ทำไมเราเวลาเราทำงานงานระบบ น้ำยาเราเลยต้องเปลี่ยน ฟิลเตอร์ไดเออร์ทุกครั้งทุกครั้งนะครับเนี่ยครับตัวบอกนะครับเอาอีกอันนะครับ อันนะ ว่าทำไมเราต้อง ต้องเอ่อ เปลี่ยนทุกครั้งนะครับต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าระบบแอร์ตู้เย็นตู้แช่นะครับยกเว้นเครื่องซักผ้านะไม่มี นะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกันตัวนี้มา สภาพโอเคครับ ไม่มีน้ำมันตอนนู้นมีน้ำมันอยู่นะครับ แต่ก็มันจะมนๆนะครับมันจะไม่สวยเหมือนกับ ของใหม่นะครับ อุปกรณ์ คือไดเออร์ถ้าเป็นไดเออร์ตู้เย็นภายในสารภายในเหมือนกันเลยครับมีแต่แค่คือมันจะมีแบ่งเป็นสองประเภทแค่นั้นเอง มันมันมันเป็นสองทางหรือทางเดียวนะครับทางที่ออกนะครับทางที่มันออกนะครับ ก็คือพูดง่าย อยู่ประมาณนี้อันนี้เขาเรียกสองทางนะครับ สองทางอันนี้ทางเดียว ฝั่ง high high อัดเข้ามานะครับไอ้ตัวนี้ไม่ แต่ถ้าเกิดเราพาไปทำระบบน้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับเราแว็กคู่แว็กทั้ง low ทั้ง ทั้ง high ทั้ง low นะครับเราใช้ตัวนี้ดีกว่าครับ ใช้ตัวนี้ดีกว่าเราแว็กคู่นะครับเราแว็กคู่เช็คแรงอัดนะครับถ้าเป็นงานละเอียดขึ้นมาเราเป็นงาน งานที่เรา ต้องใช้การวัดด้าน high นะครับต้องใช้ สอนตัวนี้ต้องอยู่นะตัวนี้ยังอยู่นะครับแล้วก็มันมีท่อตัวนี้ด้าน high เข้าเขาเรียกว่าไดเออร์สองทางนี่ไดเออร์ทางเดียวแต่ตัวนี้ราคาจะสูง สำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับราคาไม่แพงมากก็ต้องเจาะเจาะนะครับเจาะ เจาะอย่าให้ นะครับ นี่ครับนี่กรองหยาบนะครับกรองหยาบ เราต้องรู้ว่าตำแหน่งของกรองหยาบอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เจาะนะครับ ระวังไปโดนตัวตัวกรองหยาบนะครับนับเจาะแล้วก็ใส่สอนนะครับ แล้วก็ ไว้แว็กนะครับไว้แว็กแว็กคู่ ไว้แว็กไว้ test แรงดันนะครับประมาณนี้นะครับ ไว้ว่าแว็ก test แรงดันนะครับ นะครับฟิลเตอร์ครับหนึ่ง ครับฟิลเตอร์ไดเออร์นะครับไว้กรองความชื้นนะครับ ไว้กรองความชื้นกรองสิ่งสกปรกนะครับผม